สวัสดีครับนักเรียนเด็กๆทุกคนครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับการขนส่งครับ คำศัพท์เกี่ยวกับการขนส่งครับก็มีหลายคำนะครับอ่ะคำนี้อ่านว่าอะไรครับเด็กๆครับอ่านเลยครับ
Translation Translation
Transportation อ่านเขียนให้ดีแล้ว
เอ้า สปอร์ตครับ
จะเลทที่ไหนเอาไหม
Transportation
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 การขนส่ง โอเคครับคำแรกครับอันนี้เลย
Bicycle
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 รถจักรยานต่อไป
Van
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 van รถตู้รถตู้ครับต่อไปครับนี่เลย อะไรครับ
Subway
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 Subway รถไฟใต้ดิน Subway ต่อไป
Rowing boat
Rowing boat Rowing boat เรือพายตัวนี้แปลว่าพายครับ row row แปลว่าพาย เรือนี้ไม่มีเครื่องยนต์พายเอานะใช้มือพายนะ เราเรียกว่าเรือพาย rowing boat
Rowing boat
rowing boat
Rowing boat
โอเคครับเอาคำต่อไปอันนี้ว่าไง
มี cement mixer
Cement mixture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 
กับ cement mixture รถผสมปูนครับ cement ก็คือปูน mixture คือผสมรวมกัน cement mixture
Cement mixture
รถ ผสมปูน
รถผสมปูน
โอเคครับต่อไป
ยามยตา
นี่อะไร นี่อะไร
อะไรนะเซอร์
สกูตเตอร์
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 ครับเป็นชื่อรถจักรยานยนต์นะครับ เป็นยี่ห้ออินเดียสั่งเข้าจากอินเดียแล้วเรียกรถนั้นว่าสกูตเตอร์สกูตเตอร์
สกูตเตอร์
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 ครับเป็นชื่อรถยนต์
แท็กซี่
รถจักรยานยนต์โอเคต่อไป
แท็กซี่
แท็กซี่แท็กซี่
แท็กซี่
แท็กซี่รถรับจ้างรถรับจ้างแท็กซี่ไป
Carriage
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 Carry
Carriage
Carry
carriage
Carry
carriage แปลว่า รถม้า รถม้า carriage carriage ต่อไป
รถม้า
อะไรครับ
Police car
Police car
Police car
รถตำรวจ
รถตำรว
โอเค
จ
ต่อไป นี่แหละครับ
Motorcycle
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 รถจักรยานยนต์
รถจักรยานย
ต่อไปครับ
นต์
อันนี้อะไร
Helicopter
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 ครับ บ้านเราเรียกว่าเฮลิคอปเตอร์นะครับ โอเค ต่อไป
Dump truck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  รถบรรทุก บรรทุกดิน บรรทุกของแล้วก็เทได้ Dump แปลว่าเท truck แปลว่ารถบรรทุก Dump truck รถบรรทุกที่เทได้ เรารถ dump บ้านเราเรียกรถ dump ใช่ไหม มันจะมีไฮดรอลิก ดันขึ้นแล้วเทเลยครับนะ Dump truck โอเค ไป
Aerial tramway
Aerial tramway Aerial
Aerial
tramway
Tramway
Aerial tramway
Aerial tramway
แปลว่าอะไรครับแปลว่าอะไร
แปลว่า
รถลอยฟ้า เป็นกระเช้ากระเช้ากระเช้าลอยฟ้า
ตะกร้า กระเช้า
เป็นกระเช้าลอยฟ้าอ่ะต่อไปนี่อะไรรถดับเพลิงอะไรภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรครับ
Fire engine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 
รถดับเพลิง
รถดับเพลิง
โอเค นี่แหละครับ
Airplane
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 เครื่องบิน
เครื่องบิน
ต่อไปอันนี้อะไรตัวไหนตัวไหนตัวไหน
Ambulance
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 Ambulance เป็นรถพยาบาลใต้แน่ใต้แน่ใต้แน่
Ambulance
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 รถพยาบาล ต่อไปครับ ชาวนาชาวไร่เลย
Tractor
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 รถแทรกเตอร์ ไปอันนี้ยกของ ยกหนักๆตึกถล่ม
เค
เครน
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 เคร น
รถยกของใช่ไหมยกจากหนักๆใช้รถเครนแล้วรถเครนนะ ต่อไป
Balloon Balloon
Balloon
Balloon
Balloon ลูกโป่งลูกโป่งอันนี้ไปครับนี่อะไร
Bus.
bus
Bus.
รถโดยสารรถโดยสาร
Bus.
bus
Bus.
ต่อไป
Train.
Train
Train.
train รถไฟ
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 ไป อะไรครับ
Forklift.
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 Forklift. Forklift.
Forklift.
Forklift รถยกของ
Boat.
Forklift รถยกของต่อไป
Boat เรือ
Boat เรือ
เรือ
Boat เรือ สุดท้าย
Car
Car
รถยนต์
เป็นรถยนต์ โอเคครับ อ่ะทวนอีกรอบหนึ่งครับอันนี้ว่าตามพระอาจารย์ Bicycle.
Bicycle.
Van.
Van.
Subway.
Subway.
Rowing boat.
Rowing boat.
Cement mixer.
Cement mixer.
Scooter.
Scooter.
Taxi.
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 Carriage.
Carriage.
Police car.
Police car.
Motorcycle.
Motorcycle.
Helicopter.
Helicopter.
Dump truck.
Dump truck.
Aerial tramway.
Aerial tramway.
Fire engine.
Fire engine.
Airplane.
Airplane.
Ambulance.
Ambulance.
Tractor.
Tractor.
Crane.
Crane.
Balloon.
Balloon.
Bus.
Bus.
Train.
Train.
Forklift.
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 Boat.
Boat.
Car.
Car รถยนต์
คำที่เราเรียนวันนี้เป็นคำเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
รถยนต์พาหนะ
การขนส่ง
อ๋อการขนส่ง
การขนส่งภาษาอังกฤษอ่านว่า Transportation.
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 เก่งมากปรบมือตัวเองด้วยปรบมือตัวเองด้วย เก่งมาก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 